สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมตานะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน POP KINGDOM TOYS สาขา 2นะครับเซียนะครับเซียรังสิตนะครับ วันนี้เราจะได้มาดูในเรื่องของ ของเล่นของสะสมนะครับ ในทั้งสายมูแล้วก็ไม่ใช่สายมูนะฮะซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นน้องเลโก้ นะครับผู้จัดการร้าน POP KINGDOM TOYS นะครับ ซึ่งจะมาแนะนำในเรื่องของ โมเดลที่อยู่ในร้าน POP KINGDOM TOYS สาขานี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญน้องเลโก้พาไปเลยครับ
นะ
มีอะไรมั่ง
โซนแรกก็จะเป็นตัวแพนๆครับน้องจะเป็นคล้ายๆขนมปังแต่ข้างในจะตัวเป็นตัวแพนด้าครับ แล้วจะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย แล้วถัดมาก็จะเป็นน้องแมวครับ
น้องแมว
ใช่น้องแมวจะมีอยู่3ตัวเลย
อ๋อครับ แมวนี่ในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ซึ่งสายมูและไม่มูเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเก็บสะสมนะครับ หรือปรับปรุงในเรื่องของกิจการของตัวเอง ได้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมครับที่แนะนำ
แนะนำถ้าตอนนี้
ตู้นี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น ตัวโมเดล 400% ครับแต่ถ้าข้างล่างก็จะเป็นตัวแบบว่าแกะเช็คการ์ดแล้วก็คือลูกค้าคนไหนที่แบบว่าไม่อยากสุ่มเล่นอยากแบบว่าได้ตัวนั้นเลยก็สามารถมาดูตรงตู้นี้ได้เลยครับ
อ๋อ แล้วข้างล่างครับ
ข้างล่างก็จะเป็นดีมูครับจะเป็นคอคริสต์มาสแล้วก็จะเป็นลิโคครับจะเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็จะมีเป็นปิกาจูครับตัว
ไอ้ตัวเหลือง
400%
แล้วก็อันนั้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆหมาผักใช่ไหม
ใช่ครับ
เออหมาผักนี่ น่ารักดีเหมือนกัน
แล้วต่อมาก็จะเป็นโซน ของโซนฝั่งเด็กผู้หญิงที่จะชอบมาครับก็จะเป็นโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นของน้องผู้หญิงหมดเลย ทั้งหมด
อ๋อ แนะนำตัวไหนพิเศษไหม
ถ้าตัวพิเศษจะเป็นไฟย่าครับด้านบนเลยที่จะขายดีจะมี2คอนี้ครับ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นฝั่งเด็กผู้ชายครับจะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กผู้ชายหมดเลยจะมีมาเวลมีเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยครับฝั่งนี้จะเป็นของเด็กผู้ชายหมดเลย
อันนี้ที่เขาเรียกเสืออ้วนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเสืออ้วน น้องจะมีหลายคอครับอันนี้จะเป็นคอน้องที่กินแตงโม
อ๋อครับ
อ่า แล้วโซนต่อมาก็จะเป็นตัวโซนดิสนีย์ครับดิสนีย์มิกกี้เมาส์คุโรมิแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโซนน้องสัตว์แมว มีแมวมีหมามีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีคิตตี้ด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ด้านบนครับด้านบนจะเป็น Funko Pop จะเป็นซีรีส์การ์ตูนหรือก็เป็นหนังต่างๆครับ ที่จะ X กับ Funko Pop
ที่เมื่อกี้เห็นนางพันธุรัตน์แวบๆนะฮะ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่สายมูเราจะเรียกนางพันธุรัตน์นะฮะ ครับ
แล้วก็ถัดมาจะเป็นโซนตรงกลางครับตรงกลางจะเป็นโซนที่ขายดีที่สุดคือด้านนี้เลย จะมีเป็นมอลลี่ครับดีมู แล้วก็เป็นฮิโรโนะคายเบบี้ครับจะอยู่โซนด้านหน้าหมดเลย
โอ้เยอะมากนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นพวกของเล่นเด็กครับแล้วก็จะเป็นกันดั้มใช่ที่ร้านก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม
อืม ที่ของเล่นเด็กนี่เป็นแบรนด์ของบันไดใช่ปะ
ใช่ครับ จะเป็นพวกอุลตร้าแมนเป็นดาบเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นเข็มขัดแปลงร่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ เท่า ที่เห็นเนี่ยนะครับก็ตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าของโมเดลของสะสมเนี่ย ได้ถูกนำนะครับไป บางสถานที่เนี่ยเช่นร้านอาหารนะครับร้านทำผม ร้านตัดผมอะไรก็ตามเนี่ยมีการนำในเรื่องของโมเดลของสุ่มนะครับแล้วก็เอาไปทำในเรื่อง ประดับเพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้านในกิจการซึ่ง ตอนนี้มีเริ่มมีการพัฒนาสิ่งพวกนี้มากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าในเรื่องของคอนโดมิเนียม ก็ได้นำตรงนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปทำซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ เข้ามาได้นะครับมาชมได้ที่ร้าน POP Kingdom Toys นะครับซึ่งเขาจะมี3สาขาเนี่ย ก็คือที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ อันนั้นจะมีผู้จัดการนะครับคุณเต้นะครับแล้วก็มิกจตุจักรนะครับ อันนั้นก็จะมีผู้จัดการชื่อคุณมิกนะครับแล้วก็สาขานี้นะครับแต่ฮับเชียร์รังสิตซึ่งเป็นสาขาใหญ่จะมีน้องเลโก้นะครับที่เป็นผู้จัดการดูแลอยู่เนี่ย แล้วอีกอย่างเนี่ยที่สิ่งที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะครับอย่าง ตอนนี้หลังจากปีใหม่ไปนิดเดียวเองนะครับที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เขาทำเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของต้อนรับ นะครับของ เขาเรียกว่าตรุษจีน คู่กับวาเลนไทน์ที่ผมเห็นอยู่ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนนะครับหรือ การ create สิ่งที่ใหม่ๆที่ให้ตรงตามของกระแสนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องขอชมน้องเลโก้นะฮะที่ว่าเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็มีไอเดียตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นผู้บริหารที่มี vision นะครับ อันนี้ผมก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ยร้านนะครับ POP Kingdom Toys เนี่ย จะมีการอาจจะมีการขยายสาขาเพิ่มนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในเรื่องของธุรกิจต่อไปนะครับแล้วขอฝากท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดจะหาในเรื่องของ โมเดลหรือของกล่องสุ่มในราคาที่เหมาะสมนะครับก็ขอเชิญ ร้าน POP Kingdom Toys นะครับโดยเฉพาะสาขาเซียรังสิตเนี่ยนะครับเนี่ยมาหาน้องเลโก้ได้นะครับ ถ้าเกิดบอกว่ามาจากช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ